เป็นบรรยากาศในงานดองของพี่น้องซนเผาตะโอยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฮาได้มาพบมาพอ่อถ้าบ่เดินทางออกนอกบ้านก็บ่เห็นหยังเนาะพี่น้องบ่ฮู้หยังอันนี้เป็นผายผายเฮ็ดเพื่อรับแขกครับผายเคยผายเจ้าบ่าวให้หมาอยู่ในนี้เมื่กินข้าวกินน้ำของ,งนี้่น้องพี่น้อง ฝ่ายยิ่งมีสังหารให้ไม่ละคัวให้ไฝ่ายทรายมาคัวกินเองต้ม,มกินเองไม่ละทานผู้ผมสบายดีสบายดีพู้ชมพี่น้องสบายดีทานผู้ชมเมืม่อนี้ทีมงานของเราเดินทางมาบ้านต่างอะไรมาต่างเมืองมาเมืองน้องเขตเมืองน้องแบบน,นี้มาต่างอะไรมาบ้านหมู่บ้านสนุนัขบดตอนนี้ กลังเกรียบตัวขึ้นบักขามเพื่อ,อไปฟัาพปุมันเป็นน้ำเส้นความทางเนาะพี่น้องเป็นน้ำเส้ตัดเขาชีเดินทางไปต้องขามต้องขามน้ำเลยเขามีบักเอาห้องไปติดตามเบิ่งเลย

เนี่ยเอาให้งานดึงเรานอะแม่เล่ะได้ได้สูงชุด3มคันหมดเลยสีคันสี่คันสี่หคันสคันสี่คันเนาะได้สคัน่่า่อไดึือัันหมก็นันใส่เป็นตรถใหญ่รถน, <4, S 1> น,นัก ตอนนี้ใส่กับรถจกักรมังค์ประหยัดน้ำมันเหมนงบไปอากาศนี่ล่มเลยพี่น้องอากาศเย็นแห้งดีขึ้นเะด็กแคมเซ่ ไปพิน,นะแล้วลิเกนีย

đừng quá vẫn này ngày ngày nay phải đừng Sao vô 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 có đừng, này tùy vô đừng Qua đừng, đừng. <laughs> đứng tháng, vô ông Để đừng có chờ. có say mưa ở đây là đừng hồn sộp nhạc nhạc ก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแบบบ่เคยพาอบ่เ,เคยเห็นเนาะการเดินทางไปบ้านต่างอะไร แห้งเรียบเลยขันเรี่บงรบรยาการใยพี่เอาฮอดพังเรียบยพี่้อง <laughs> band no wow การเดินทาง่านผู้ชมชมเขามาพ่อ,อง,งานดองของพี่นอ้องส้นเผาโต้โยไปเขาไปฮับเบิงหับชมกันเลยว่ามันมีอย่างมะไรไปติดตามชมเบิงน้ำกันคนหลายพี่น้องคนหลาย ทางหันมันกำลังเกียมเห็ดกินขายเครื่องตำคุ้งขายเครื่องวะขายเครื่องวะ าน้อยขายเคลือทางพนตามมะพุงทงนีขายตามมะพุงเนาะขายดีอยู่ว่ายดี ใายดีรอกนอไม่ค่าง,งามทางนี้ดิฉันม,นมองห,ห,หับไผ่ขับหับไผ่เจ้าสาวบอกเลยเจ้าบ่าวเนาะเป็นหมองว่าหีบว่าคลองโอ้เป็นสิ่งแปลกใหม่เลยพี่น้องว่าสิบบอกเคยฝ่อชักเถื่อ โอ้ในบ้านเนาสบายดีในบ้านสสบบาายยดีชื่ออยังเนาะพ่ากล่องกล่องชนเป็นในบ้านเนาะบ้านยังอันนี้พ่อร์ตต่างอะไรน้ำต่างอะไรน้ำจะไปเป็นคุ้มเนือบอกเออเป็นเป็นในบ้านแต่นี่ก็คุ้มคุ้มคุ้มช้าเคุ้มแสงอันนี้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนงัง เฮ็ดที่กับลูกเพชรดอกเฮ็ดดอกงานดอกเจ้าบอบอลูกปลาถ่ายบ้านนี่ลูกในบ้านลอกซื้อในบ้านมาห่วงเนาะอันนี้เฮือนผู้เช้าบอกเพือนผู้บ่าวเพื่อนผู้สาวผู้บ่าวพดนไปบ้านเศษบ้านเศษผู้ทางดำพ่นนี่ทางนี้ทางนี้บ้านตอนหน้าพ่นมาอื้อเลยซิว่าเขาแห่ไปเฮือนผู้บ่าวบอก บวิทย์แล้ววิทย์แล้ววิทย์แล้วขี้เลาเธอจะทำนี่แหละวิทย์เลยมีแต่กินยุรีแล้วแล้วแต่กเมื่อไม่แต่งสูแตงกบแตงกบถือว่าถือว่าผู้สาวอยู่ไม่แลกแต่งแล้วอยู่นี่เลยเนาะไม่แหลกบอนเดียวเลยแล้วบอกอีกคนอีกคนอีกคนเขาให้พามน่เห็ดพามบนเ้อ เาคยเคยมาว่าทาง้นบนะเคยมาแล้วครับอยู่นี่มอที่นีและโอ้ไปไปเบิ้งามจะนอยที่ดเคยเเออเข้าาในเมืองกันเลยว่ามันมีมีเต้นเนาะมีแข็งครับผเคยเนาะผเจ้าเบาผายเรามาพั่นี่บแน่นผายเจ้าเบาผายเจ้าเบา ขผ pues right ู้สาวถือว่าญาติพี่น้องคนักอยู่ฝั่งนี้พึ่งเป็นเรือนเจ้าสาวมีมองเห็ดกินเนาะโอ้กินหม้อครับแขกหม้อหมอนี่ต้มยังถวต่าน้ำบ่ต้มน้ำบ่โอ้เห็ดต้นแกง ต้มอตมน้ำแกงหม้อเดือดกเป็นที่่นทีุ่้ยะอานเลยหม้อเดือดนับเคยหับแขกพี่น้องตามเช็ด จเ่าจำเบ่าห้องมาบ้านใช่ไหนี่มไใกล้ดีกวประมาณแต่บานนี้ประมาณสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกโอ้โหไก่เติบไหมมันโค้งเนเ่ยมันเสรมันเสรเกียวกับดบนั่นบอกือว่าเสรมพ เซนนะภาคเสรีภาคเสรีฮะบนหอกขาวอยู่ฝั่งนี้คือกันเน้อเจ้าเจ้าก็เป็นพี่น้องเป็นเป็นลุงตาบ่หรือเปล่าอะไรเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องมากพี่น้องภายเคยบปล่เจ้าไฟใสใสคือว่าอันนี้นี่เพื่อนเพื่อนเอาอาหารมามอบให้ภใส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 คือว่าเพื่อเ็ดกินครับเทสเล่น

ไปคราลพากันมาเห็ดกินเองบบดนี้เนาะเห็ดไม่เาดเอากกเลเ็ดเาโอ้โโอเนาะนี้เ่ถูกาเนา เป็นเห็ดเป็นเห็ดน้อตัวนี้นออันแบบว่าคันเห็ดนำคันเลยก็ได้หรได้ได้น้อแต่ว่ายันบุ้งถือปากคือว่างแล้วน้อคือว่างยันไฟเจ้าบ่าแบบบ่ถือฟ้าอยากกินนั่นนี่เห็ดเอาเองเนาะอยากกินแบบได้ไรให้เข้าเห็ดเองน็้อจ้าวจ้าวเอาใจเองเลยค่ะนี่กะทิว่ามายายเนาะใหญ่เลยแสดงว่าพวกพวกพวกกินเห็ดกินนี่ต้องมาแต่บ้านน้่เนาะฝ่ายชายเนาะต้องเอามาแต่บ้านเลยต้องเอามาแต่บ้านน้่เนาะ นย่า่นี้มกไม่ได้เลยฝ่ายยิ่งนีสังหารให้ไม่ล่ะคัวให้ฝ่ายทรายมาคัวกินเองต้มกินเองดลองส้มัตกบอเป็นหมอกน้บโอ้ถุนโตนเชี่เนีแล้วเป็นมอนอยบก นอกหมอของกินเ้าต้มปัาหักแกงน้ำาาน้ำกินแขบฝ่ายจะบ้าเลยน้ำเต็งดีเลยน้ำกระนิบอันนี้ต้มปลาบอต้มปลาปลาดุปลาดุขาต้มนี่เป็นจา ส่งมาแล้วเนาะก่อนเดี๋ยวลองกินนี้แล้วที่ยังว่าแล้วเพคนจะเอาข้าวต้มมาหักแขกก่อนแขกถ่ายจะตลังแขกินน่าจตายถ่ายจะปวดท้องก้อนให้แขกให้ยานตีพี่น้องที่นั่งอยู่ในนี <k ip apa> hmm. ่แล้วตักมาตักมาโอ้พ่องานนี่ตักลว้พี่น้องเดินทางมาเมื่อนี้พี่น้องเดินทางท่องเที่ยวเขตเมืองนองนี่ยครับก็ได้ทีมงานผู้พาเที่ยวเนาะ ไกด์พาเที่ยวผู้หนึ่งมานำ๋ยวเขาแนะนำขึ้นให้ผู้จักนำกันอ่านี่คือไกด์นำเที่ยวของเราเหมือนนี่เนาะอ่าแนะนำตัวนะบ่าวจิ๋วไร่ผ่อนเดินส่องติดตามได้ทางช่องยูทูบบ่าวจิ๋วไร่ผ่อนกดินทางซื้อเฟซก็เป็นบ่าวจิ๋วไซเดินอ่าอาน้องจังได้พี่น้องก,ก็ฝากไปติดตามเป็นแนวบ,บ่าวจิ๋วเนาะ ตำยูซุปาจีตำเน้กะโบทันตำหลายๆรกแลปอกน้ำบึกทึกอยู่ขายดีขนาดตำม้งะขนะอาไปยประจาใมาขายเสื้อโบน์ไปไปยังนี่ มนยังกันเรเกนปบไปปบมาอยู่พูดว่าแม่ค้าอยู่พุ่นบ่แม่ค้าไปอยู่พุ่นไผสิอยู่ห่านนี่ซื้อเครื่องในเร่นี้พูดไเจ้าองฮะ มาที่นี่ตีหน่อยตีเือเครื่องซ้อยเรียกเลยพูดเจอดลูกทินเยียวเลยแม่ขางานดองมาจะกบ้านไหนอยู่บ้านนี้เลยบอกนี่มาตายเตี่อนตายเตี่ยนงานดอง ขายดีอยู่ขายดียู่น่าดีดีเาขายดีขายดีอยู่ขายขายหดจักมเลายในเงนลายในเงินเลาะจากลายจาหมือละายเหมยมาแต่เท้าคุณหมดขายคูแงนเลยป่ามาขายคูแงนเลย มีดองอยู่ใช่เราไปตลอดปะไปถาม่บ้านใกล้ๆีจะไปไหมแม่บ้านใกล้ปพดหรือเปล่ไปพดเน,น,านาะอช่ดเยนีาาดิเรียบร้อยแล้วผัวแล้วไหอชื้ออบชื่อไหในใรเี่ยเอ็มร <ม150 S 2> ้อยหนึงก็อมร้อยอร้อยชิ้าชิ้าเอซ้อยห้าสิบวดนึงสิบราสาบาท Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ดองเวนเสือเืองนเวนนางเวนนางเวนเสือเืองนเวนเอเงนางเวนกี่ใหญ่ก็นารบได้ปัวนนะบุ้งแล้วกี่บุเห็นบอสบ้เอาเบิ้นนะเห็นบุ้เห็ดดองลูกสาวบะลูกสาวบะลูกสาวตไคร่ไมบอกนคัมร้านร้านาวร้านสาวมีผู้บ้ามาลมเลยบะ บ่เอยญเอันเอ็พอตอนน้อนักเรียกเตาโอเปอร์บออเอร์เามาเป็นไทโพมาช่วยเียกมาช่วยเวียกงาน่วยเียกแตงน้องเนาะงานดองก็ะือยกน้องเพื่อนพอหอมกากหองพอเนาะไปเบิ่งบรรยากาศงานแต่งของก่อนขอบใจขอบใจเ้อ เีนี้ถือว่าเป็นชุดพอจะเวเลยาน้ือว่าคืว่าใเพิ่นแบประยุกต์ไดอเได้ตอนคนคนเพิน่นเพิ่นยากแท่เลยมาประทาดจะดัมาประทนันเท่มาบ่กบ่ได้ให้มี่หน้าเตะเงินจะบ้าเลยกที่่้นลำรัดประทเลยอามามาจัเรื่อกัใส่มาดูาตันนี้เย เพื่อยังรันให้ขึ้นเนาะแม่นเราคิดว่าไมาสู้ดีกบ่าเบอร์แต่งกันมั้ยเป็นบรรยากาศในงานดองของพิณอ๋อสันเผาตะเอยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฮาได้มาพบมาพอระหว่าเดินทางออกนอกบ้านกับเรเห็นยังน้นนอ,นองพิณอ๋อโมโขอยัง ค่ะค่ะเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นตื่นตาใจอะไรี่อยากให้พี่น้องได้มาเห็นมาหูน้ำกันเดนเนาะคัะอะไรมีทั้งบอลขายเขื่องพี่น้องแล้วก็บอลลินน่าจะเป็นหมองลินกุุงไก่มองหนะน้าไโลประมาณนั้นแหละพี่น้องโรงงานดองน่าจะมีแบบนี้มีซุ่มนี่ครับเป็นหมองขายเขื่องพี่นอ้องท้งสาวหน่อาวใหญ่ใคร น,นี่เป็นภายผายเห็ดเปลือกรับแขกครับผายเคยภายเจ้าเบาวใหามาอยู่ในนี่เมื่อกินเขาวที่น้ำมองนี่น่าพินองเต้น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  คนวะฮิดหมดจำจำหรอ ทำดีอย่า่านุญดุญนเำมนอยะในนี้ทางต้ีจะเางานงาจุกเป็นการบริสท

ัิงบดีไปทเอาสิงบดีไปทิมไปเนาะะมเออการทิมปีทิมสิงบดีไปมันจะบาดจะเา้าผู้แก่ปีไปทิมเนาะไผ่จะบากันเร้าพุทธเนากับงานงานศพชีวิตโยกุ๊ก

ti con này you know. oh, yeah. จำคีแล้วเอาเนาะ่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศแปลกใหม่ที่เฮาบ่กเคยเห็นทั้งทั้งบาซิสแล้วก็ทั้งเอฟซีเนาะยังบ่กเคยเห็นในบรรยากาศงานดองของพี่น้องสนเผาตะโอยนี่เป็นประสบการณ์ใหมไหมหรือวเป็นการที่ว่าได้พบสิ่งที่แปลกใหม่และตื่นเต้นสําหรับซ่องบาซิสและสําหรับ่านผู้ชมบ่กเคยเห็นพิธีกรรมพิธีการของเพิ่น แต่เฮายัางบกขัดบปไดที่เฮาบวเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ,ะเป็นไปได้เฮาเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยเห็นตอนเปินแห่มานั่นคือจะเป็นการขัดอะุรเอาจังไดกับเนาะนี่ก็เป็นอีพีการเที่ยวสดนาบดเขตเมืองนองจังได้กับภาพ่อแม่พี่น้องติดตามและชมผิดผลาดประกันไดก็ขอขอภัยไว้ณัดที่นี้เอาแล,ลังจากนี้ประสิทธิ์ก็สิีได้จบคลิปมองนี้ พิดอีพไว้มองนี้เขาบิเป็นอีพีต่อๆไปเลยเนาะเพราะว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวในต่างเมืองอาจังไรก็พับพี่ตามเพ่าแม่พี่น้องหลังจากนี้บลชิดเขาลาไปก่อนสบายดี